ประเพณีกินเจ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชายไทยเชื้อสายจีนปฏิบัติสืบทอดกันเป็นเวลาช้านาน เริ่มต้นตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้า ถึงขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ตามปฏิทินจีนของทุกปี โดยผู้ถือศีลกินเจ แต่งกายนุ่งขาวห่มขาว ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม ชำระกายใจให้สะอาดบริสุทธิ์ งดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เทศบาลนครสงขลา ร่วมกับ ห้า สมาคมจีน จัดประเพณีกินเจขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ศาลเจ้าแม่กวนอิมสวนหมาก โดยนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายพีระตันติเสรณี พร้อมคณะผู้บริหาร ทำพิธีไหว้ขอพระพร
ระตันติสรณี ได้พบปะพี่น้อง นะครับท่านผู้มีเกียรติที่มา
นายกเทศมนตรีนครสงขลากล่าวเปิดงาน
สมาคมต่างๆนะครับเป็น คนที่มามีบทบาทในการสร้างสรรค์นะงานเทศกาลกินเจขึ้นมาเทศกาลกินเจเนี่ย หลายเมืองนะเป็นเทศกาลที่สำคัญนะและค่อนข้างคึกคักแล้วก็ผมเข้าใจว่าในสงขลาเองเท่าที่พบเจอเนี่ยก็มีคนมาหันนิยมทานเจมากยิ่งขึ้นถือว่าถ้ากิจกรรมอันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นมาเป็นเทศกาลประจำเทศกาลหนึ่งนะครับก็จะช่วยสร้างสีสันนะครับให้กับเมืองของเรานะให้มีมีความคึกคักขึ้นมาต้องสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณฮะทุกท่านนี้เข้ามาร่วมนะครับ
ผัดหมี่ด้วยกันนะครับผัดหมี่อันเป็นมงคลครับ
และร่วมผัดหมี่มงคลแจกบรรดาผู้ร่วมในพิธี
เทศกาลถือศีลกินเจวันนี้ด้วย ด้วยการ มีรับใบเท่านั้นหมดแล้วคือหมดเลยนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้น นะครับพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็คอยชมฝีมือนะครับตอนนี้มีลงกระทะแล้วนะครับลงกระทะแล้ว นะครับก็ร่วมกัน ผัดหมี่มงคล เป็นใบสักการะบูชาขอพรได้ นะครับส่วน ในการทำบุญนั้นก็แล้วแต่ศรัทธาคนกีฬาตามศาลเจ้าพระแม่กวนอิม
ในเวลาค่ำของวันที่หนึ่งตุลาคม เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ข้ามสะพานสวรรค์เสริมบารมี เป็นพิธีที่ผู้ปฏิบัติพร้อมใจกันตั้งจิตอันเป็นกุศล เดินวนรอบประรำพิธี ซึ่งเชื่อกันว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาบารมีให้กับตนเอง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและเคราะห์กรรมให้หมดสิ้นไป อีกทั้งยังเป็นการให้เทพเจ้าคุ้มครองตลอดการถือศีลกินเจด้วยเช่นกัน
ชาเรกุสุเมกุสุมา วะเลอิริมิลิจิตติสวานามาปานา ยโช
พิธีเทกระจาด เป็นพิธีปฏิบัติที่ผู้ถือศีลกินเจ ร่วมใจจัดขึ้นเพื่ออุทิศบุญกุศล แผ่เมตตาให้แก่วิญญาณทั้งหลาย เครื่องเซ่นไหว้ประกอบด้วยอาหารเจคาวหวาน กระดาษทองพับเป็นกระทงอย่างสวยงาม โดยมีการสวดเชิญวิญญาณ และเทวดามาร่วมในพิธีรับเครื่องเซ่นไหว้ ผู้ร่วมพิธีตั้งจิตเมตตาอุทิศบุญกุศล แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นทุกคนพร้อมใจกันนำกระดาษเงินกระดาษทองทั้งหมดไปที่ชายทะเล บรรดาลูกหลานผู้ร่วมพิธีตั้งจิตอธิษฐานเป็นครั้งสุดท้าย และเผาสิ่งของทั้งหมด อุทิศแด่ดวงวิญญาณทั้งหลาย พิธีกินเจ นอกจากเป็นประเพณีปฏิบัติที่ดีงามแล้ว ยังสร้างความรักสามัคคี รู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ